เอาละครับผมกับสวัสดีไปยังท่านผู้ชมทุกท่านนะวันนี้ก็อยู่กับผมในรายการ Bestza Chanel นะวันนี้ผมก็จะมาแจกลิงก์เกมโปรเกมนะได้ทุกเกมนะไม่ว่าจะเป็นแนวแอคชั่นค่ายอะไรก็ว่าไปนะพวกเอาชีวิตรอดค่ายมาเวลไม่รู้นะว่ามีค่ายมาเวลเปล่าแต่ผมก็พูดไป วันนี้นะผมก็จะมาแจกลิงก์เกมโปรนะลิงก์ก็จะอยู่ใต้ล่างคลิปนะนี่ก็จะเป็นเกมมากมายหลายรูปแบบ ช่วงนี้ผมไม่ได้ลงคลิปนานก็ขอโทษไปณที่นี้ด้วยเพราะว่าผมอาจจะพูด ไม่ค่อยดังก็ขออภัยไปณที่นี้ด้วยตอนนี้ ถ้าผมไม่ได้ลงคลิปนานนะเพราะว่าเป็นเหตุการณ์ที่ผมไปโรงเรียนนะช่วงนี้ก็เป็นช่วงเปิดเทอมใหม่นะเฮ้ยทำไมเสียงกูแปลกๆวะช่วงนี้ก็เป็นช่วงเปิดเทอมใหม่นะครับของผมนะครับ Bestza Channel ครับวันนี้ผมต้องได้ไปเรียนนะ วันนี้ก็เข้าเรื่องกันเลยครับวันนี้ผมจะมาแจกลิงก์เกมโปรแจกลิงก์ โปรเกมนะครับได้ทุกแนวไม่ว่าจะเป็นแนวแอคชั่นแนวบู๊นะเอาชีวิตรอดนะใครชอบ ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปพลิเคชันเลยนะครับนี่ก็จะเป็นเกมShadow อะไรมากมายฉลามนะ สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับลิงก์ก็จะอยู่ใต้ล่างคลิปนะคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปสั้นๆนะสำหรับวันนี้ผมก็จะมา กูว่าจะจบคลิปแล้วยังไม่จบนะ จะสอนโหลดนะสมมติว่าผมจะเอาเกมซอมบี้นะ กดเข้าไปที่ซอมบี้ นะแล้วก็กดคำว่านี่นะ ตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้นะ ตรงเนี้ย ตรงจุดสีแดงๆเนี่ยโอเค กดเข้าไปหนึ่งทีแล้วมันจะขึ้นมาแบบนี้ เนี่ยสีฟ้าเนี่ยคุณจะกดอันแรกหรืออันที่สองก็เรื่องของคุณนะแต่ผมจะกด อันแรกนะ แล้วมันจะขึ้นสีขาวแบบนี้นะมันจะนับ7วินาทีนะก็ผมพูดไม่ค่อยหรือเสียงผมแปลกๆก็ขอไปเป็นหน้าที่นี้ด้วยตอนนี้เวลา 2 ทุ่มนะ ก็เล่นกันเลยนะนี่มันจะขึ้นมาแบบนี้นะกดไปนะปุ๊บมันจะรอแล้วมันจะขึ้น ไม่รู้ว่าของคุณจะขึ้นไหมนะแต่ผมจะขึ้นแบบนี้ไฟล์ประเภทนี้อาจจะเป็นอันตรายต่ออุปกรณ์ของคุณได้ยังไม่ไปคุณก็กดตกลงแต่ผมจะไม่กดนะเพราะว่าผมโหลดแล้ว สำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้ครับใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยเพื่อเป็นกำลังใจคลิปเล็กๆน้อยๆให้ผมได้มีกำลังใจทำคลิปต่อๆไปกันด้วยครับไม่แน่ผมอาจจะทำ แบบนี้เรื่อยๆครับ แต่5อันดับผมยังไม่ขอทำนะเพราะว่าที่อาชีพนี้มันยังไม่ดีพอนะ สำหรับวันนี้ ลาก่อนสวัสดีครับ